สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสาม พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจโทรมาปิดผมได้เลยนะพี่ๆนะ ก่อนอื่นนะพี่ๆผมดูพระไม่เป็นนะครับพี่ๆครับ ผมดูพระไม่เป็นนะ ผมยังไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องพระนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี ก็ดูเอาเองนะครับพี่ๆนะ ชอบองค์ไหนก็ดูเอาเองนะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์แรกนะพี่ๆนะ นี่ จะเป็น พระซุ้มกอนะพี่ๆนะนี่จะเป็นพระซุ้มกอแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะครับเนี่ยพี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะเนี่ยองค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะ นี่ ใครชอบก็โทรมาปิดนะพี่ๆนะถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะพี่ๆนะนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์แรกนะพี่ๆนะ นี่ องค์แรกนะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่สองนะพี่ๆ นี่องค์ที่สองก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่ๆนะนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์ที่สองอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอาเองนะครับนี่ผมดูพระไม่เป็นนะพี่ๆนะ ผมไม่รู้เรื่องพระเลยนะพี่ๆนะ นี่ ผมหาขายอย่างเดียวนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้ก็อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะองค์ที่สองนะ นี่ ไปต่อกับองค์ที่สามนะพี่ๆ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ เหรียญนี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะสามร้อยบาทนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะครับนี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ เหรียญนี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่เหรียญนี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะ อันนี้องค์ที่สามนะพี่ๆอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่สี่นะพี่ๆนะ นี่จะเป็นพระลพบุรีนะพี่ๆนะหูยานนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะนี่ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะครับนี่ นี่นะพี่ๆนะนี่นะ พี่ๆคนไหนชอบองค์ไหนก็โทรมาปิดผมเลยนะถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะพี่ๆนะ นี่นะพี่ๆนะนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ อันนี้องค์ที่สี่นะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะสามร้อยบาทนะครับในองค์นี้นะ ไปต่อกับองค์ที่ห้านะพี่ๆ นี่ จะเป็นชินราชนะพี่ๆนะนี่ นี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ แบบนี้เลยนะพี่ๆนี่นะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้องค์ที่ห้านะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่นะพี่ๆนะนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่หกนะพี่ๆองค์ที่หกก็จะเป็นหลวงพ่อพรหมนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะครับนี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะสามร้อยบาทนะครับ พี่ๆ เอฟ ซี ดูแล้วชอบดูแล้วสนใจก็โทรมาปิดผมได้เลยนะพี่ๆนะ นี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ พี่ๆคนไหนชอบก็โทรมาหาผมได้เลยนะศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ สาม สอง แปด สี่ แปดนะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆหรือจะสะดวกโอนก็ได้นะครับนี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ พี่พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะพี่ๆนะนี่ องค์นี้องค์ที่หกนะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะไปต่อกับองค์ที่เจ็ดนะครับ นี่องค์ที่เจ็ดนะก็จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะนี่ นี่ องค์นี้ก็อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ อันนี้องค์ที่เจ็ดนะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะองค์ที่เจ็ดนะครับอยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะนี่เป็นพระสมเด็จนะไปต่อกับองค์ที่แปดนะครับ นี่องค์ที่แปดก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้ผมก็เอาที่สามร้อยนะพี่ๆนะนี่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะพี่ๆนะนี่องค์นี้ผมเอาที่สามร้อยนะพี่ๆนะ นี่ แป๊บหนึ่งผมเปลี่ยนกล้องก่อนนะพี่แป๊บหนึ่ง นี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ดูชัดๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะพี่ๆท่านใดดูแลชอบดูแลสนใจองค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะองค์ที่แปดนะพี่ๆ ไปต่อกับองค์ที่เก้านะพี่ๆนี่องค์ที่เก้าก็จะเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะครับนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะ นี่ แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจก็องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะองค์ที่เก้านะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่ องค์ที่เก้าอยู่อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่สิบนะพี่ๆ นี่องค์ที่สิบก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่ๆนะนี่ นี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ มันไม่เจ็บมันไม่โฟกัสนะพี่ๆนะเมื่อกี้นี้ นี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะนี่พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะนี่องค์ที่สิบนะ หลวงพ่อโสธรนะไปต่อกันองค์ที่สิบเอ็ดนะพี่ๆ นี่ก็จะเป็น พระสมเด็จนะพี่ๆนะองค์ที่สิบเอ็ดนะ องค์นี้ก็อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะพี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะครับนี่ นี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะสามร้อยบาทนะครับ นี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะ นี่ นี่องค์ที่สิบเอ็ดนะพี่ๆนะไปต่อกันองค์ที่สิบสองนะพี่ๆ นี่ ก็จะเป็น หลวงพ่อดิ่งนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะพี่ๆนะนี่ ใครชอบก็โทรมาปิดได้เลยนะพี่ๆนะใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะพี่ๆนะ นี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะสามร้อยบาทนะพี่ๆองค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะครับเนี่ย นี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะองค์ที่สิบสองนะพี่ๆนะ ไปต่อกันองค์ที่สิบสามนะพี่ๆ องค์ที่สิบสามก็จะเป็น รูปหล่อหลวงปู่ดูนะพี่ๆนะนี่ นี่พี่ๆ เอฟ ซี ดูนะครับนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ นี่ พี่พี เอฟ ซี ดูเอานะครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ องค์ที่สิบสามนะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยนะไปต่อกับองค์ที่สิบสี่นะพี่ๆ นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะครับนี่ นี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะพี่ พี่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  เอฟ ซี ดูเอานะครับนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะสามร้อยบาท องค์ที่สิบสี่นะพี่ๆนะองค์นี้นะ นี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ พี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สามสามร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์ที่สิบสี่นะ ไปต่อกันองค์ที่สิบห้านะพี่ๆนี่ ก็จะเป็นลพบุรีหูยานนะพี่ๆนะนี่ นี่พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่ สามร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะ องค์ที่สิบห้านะพี่ๆนะ นี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆ นี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่ นี่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่ ไปต่อกับองค์ที่สิบหกนะพี่ๆ นี่องค์ที่สิบหกก็จะเป็น กิ่งก้นเงินหลวงปู่ทิมนะพี่ๆนะนี่กิ่งก้นเงินหลวงปู่ทิมนะนี่ ส่องก้นให้ดูก่อน นี่จะเป็นก้นเงินนะพี่ๆนะนี่ พี่พี่ เอฟ ซี ดูเอานะพี่ๆนะเนี่ย นี่ครับ องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ อืม องค์นี้อยู่ที่สี่ร้อยนะพี่ๆนะ องค์ที่สิบหกนะพี่ๆอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่ๆนะ ไปต่อกับองค์ที่สิบเจ็ดนะพี่ๆ นี่องค์ที่สิบเจ็ดก็จะเป็นนี่ พระสมเด็จนะพี่ๆนะนี่ พี่ๆ เอฟ ซี ดูเอานะนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆนะองค์นี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆ นี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ นี่นะพี่ๆนะ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะพี่ๆนะอยู่ที่สามร้อยบาทนะพี่ๆ นี่ นี่นะพี่ๆนะนี่ มาต่อกับองค์ที่สิบแปดนะพี่ๆนะองค์สุดท้ายนะของ อี พี นี้นะพี่ๆนะ นี่ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนี่ นี่แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ นี่แบบนี้นะพี่ๆนะนี่ อันนี้คือองค์สุดท้ายแล้วนะพี่ๆนะของ อี พี นี้นะพี่ๆนะองค์ที่สิบแปดนะพี่ๆองค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ สามร้อยบาทนะพี่ๆนะนี่พี่ๆ เอฟ ซี ดูแล้วชอบดูแล้วสนใจโทรมาหาผมได้เลยนะพี่ๆนะ นี่ แบบนี้แบบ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 นี้เลยนะพี่ๆนะนี่ แบบนี้เลยนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ องค์ที่สิบแปดนะเป็นองค์สุดท้ายนะพี่ๆนะนี่องค์นี้อยู่ที่สามร้อยนะพี่ๆนะ นี่ สำหรับ อี พี ที่ยี่สิบสามก็ได้หมดลงไปแล้วนะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจก็โทรมาปิดผมได้เลยนะผมพูดผิดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะพี่ๆนะผมเป็นมือใหม่นะพี่ๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะ ผมณัฐพงษ์พระเครื่อง ขอลาไปณที่นี้นะพี่ๆนะสวัสดีครับ